สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พามาดูชบาเมเปิ้ลนะคะ ที่ปลูกไว้ในสวนนะคะ เนี่ยเมย์จะตัดแต่งกิ่งให้เขาไม่สูงนะคะ มีคลิปตัดแต่งอยู่นะคะ เดี๋ยวจะลงให้ดูด้วย อันนี้ก็น้ำดีแดดดีนะคะ ออกดอกแล้วค่ะ ออกดอกอีกแล้วนะคะ จริงๆเขาจะออกปลายปีนะคะ อันนี้ก็คือ เพราะว่าแดดแรงแดดจัดๆใบก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ นี่ใบจะแบบแดงจนเลือดหมูเลยค่ะ สีเข้ม ดอกก็ นี่มีตลอดเลยนะคะ มาดูต้นนี้กันบ้าง เราก็จะตัดตรงกลางอย่างนี้นะคะ เขาจะได้แตกออกข้างๆเป็นพุ่มแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ลองเอายอดที่ตัดนะคะ มาปักดูนะคะ ไม่รู้ติดไหม แต่ปกติอะตัดกิ่งแล้วปักเขาติดง่ายมากเลยนะคะ นี่มีอยู่ประมาณเท่านี้นะคะ